เติมน้ำเนาะ
ไม่ว่างานหนักงานเบา
เออเติมน้ำ เติมน้ำเรียบร้อย
ต้องเมียต้องช่วย
น้ำเรียบร้อย
อ๋อ
อันนี้ก็พรวนข้าว
บอก
ให้มันแตกล้างล้างข้าว
อันนี้อันนี้ได้กี่ถุงทั้งหมด
อ๋อ
เป็นครั้ง
อ๋อ
จ้า ครั้งที่หนึ่ง หุงให้มัน
ปีนี้สวยนะ
ต้มอีก
อ๋อ ใส่เตานุ่นบ่
เอาไปนึ่งอีก
อืม
ใส่เตานุ่นเนาะ
จ้า
เออนาดกนั่นแหละ
เอาไปนึ่งให้มันสุกจ้า
อืม
ตามขั้นตอน
โอเค บอก
แสดงเออ
กินข้าวก่อน
มันไม่หนา
<coughs>
อืม
อะไรนะ กินข้าวก่อน
เป็ด เป็ดไร่แต่เวีย
ประเทศมาจากไหน
เวียมัน
อ๋อถ้าเป็นไรอ่ะ
อืม
มันตรู
อ๋อ
โอ้ กี่ กี่ดะกี่กรอลบ่
อันว่าอร่อยนะต้น แกงหน่อไม้อร่อย
กระทุ้งกระทุ้งใส่เออ
ใช่ มันมันลงแค่แล้วกินกินที่สองอันน่าอร่อยมัน
มันไม่ใช่นะ บ่ดะต้องดะช่วง
เนี่ยเพิ่งที่สองเนี่ยเพิ่งเพิ่งมาที่สองใจนั่นอร่อยกว่า
มันเพิ่ม
ยี่ห้อ
อืม
จ้า มันไม่ได้หรอก
นั่นอร่อยกว่า
กดเครือบ นะ ดู
ก่อนมันจะไอ้ท้องตั้งท้อง
โอ้ยที่
ไม่เหรอ
เออ ยังไม่ไม่ทันคนกินเลยนี่
อืม
บะอ้อมข้างใน
อืม ข้าวร้อยห้า
โอ้เต้ใหญ่มันนี่
อีกซี่กรึบอุ้ยเอาจริง
เอามานึ่งต่อเนาะรอบสอง
เออไฟเต้า
สองเอาล้างแล้วก็เอามานึ่ง
อ๋อ
รูหม้อนี่
มันเยอะឆ្នាំភ្នែករងរើឆ្នាំនេះ
หมูนึ่ง นึ่งตลอดเลยเนาะ
ไม่เรียกต้องดูตลอด
อืม
อืม
ก็รอปีหน้า
อืม
กินไป
เต้แบบถ้า
พี่ต้องที่บางพี่ต้อง
จองบ้านឆ្នាំនេះ ខ្លាច ខ្លាចផាត់អីมันល្អนะ
นั่งตรงนี้แหละ หน่อไม้พอดีให้จะล้างเสร็จก่อนนะพี่อ๋อ
จำโยบัตรขนาดบานรอได้พี่บัตรขนาดสวยนะปีนี้
มีเหรอหน่อไม้ใช่ไหม บอ
แต่แต่เวียมปิง เวียมปิงดับทอง
ตาทองข้าวก่อน
แต่เรื่องซีแบบมันยากเต้มันมันเหลืออยู่
อ๋อหน่อไม้เมื่อกี้น่ะเหรอจิ้มกับ
หลายกิติคนเองนะ
อ๋อหน่อไม้
โอ้ยเยอะพูดกี้ นั่งรอยเท้า ระโยเจ๋เยี่ยเจ๋
ของ
ลองยุ่งหอยอ่ะ
เลิงยุ่งแต่
อ๋อ
ยังดักตังมือเตอยังมั่นจะเถียน
สุกยัง
ยัง
ยังเนาะ
จ้า
อันนี้ต้องดู
พอเอาลงมาก็เอาไปชั่งเลย
ครับ
แต่ของข้าวของพี่มันไม่สวยเหมือนของ
ดูไฟมันแรง
อ๋อ
เอง
หนูไม่ถือ
รถเก๋งรถใคร
เรียบร้อย
ก็ให้ได้ได้น้ำหนักเท่ากันหรอ
นั่นใครขับรถนะ
เออไม่เท่าอยู่แล้วรถช่าง
ลูกใครนะ ใช่เหรอลูกบันเหรอ
แน่
อ๋อ
แน่ ตอนก็ต้องมาลือยึงอยู่แล้วแต่ยังต้องโยเวียอก
อ๋อรถมา โอเคผู้ชม
ปานเลย เองไง ขี่รถลงเมนบ่เจ๊ มัน สว่างใหญ่แต่มันเล่นคือช่วงของใหญ่กี่ร้อยจ้ะนะ แล้ว ตาหลับเตียวิ่งเต้าเนี่ยบะเต้าเต้เงียเลย
อ๋อไปกินลูกกินตะกี้
บ่คอยสิกลับบ้านค่ะ
มากินนะกินมา
ป้าสมัย
มาอ๋อ
บะเต้าเต้นี่เฮ้ยหลับเตียเต้าตา
ยอดแล้วก็เขือแล้วก็
อ๋อ
โอน
อืม
นี่ว่าตอน พอแต่ยังหลับเตียคือหอย
อืมอร่อยบ้างกินนะ
มันแต่เคย ยังปรับเตรียมนู้หอยดึงก็
กันไม้อร่อยกว่าอีกกันไม้อร่อย
เกิดบ้านตามอย่างนั้นก็
อืมฮะ
อืม เกรียมหังตะมือเนี่ยตะพาเมื่อกดมือเนี่ยที่รถเตา
โอ้ยมันห้ำห้ำห้ำ
เมื่อ
พาเตาสระ
ลูกพูดจน นั่งอยู่ตับหมด
เนี่ยเจ้า
บอกโอ้ยอันตรายเด้อระวังเด้อ
คือบนอยู่เอง
แล้วโดนไหมมันหกเลยเหรอ
ดึงอ้อยราตะตาพอเลย
ดู
โอ้ย
สวงที่รถ
สว่างใหญ่
อืม
หน่อยคลาย
อืม
ดู
อันตรายเนาะ
มันเงือบเตาเลย อะดูมันเงือบนี่ยา
อืม ลมแรงแรงเนาะ อืม
เป็น
กินอาหารกินให้หมดถ้วยละดี
เป็นบองกลอง
เนาะ
กินหมดด้วย
ยมเต
กิน
เตาสระปุรอาบานระบบสมาอันยอน
อืม
ขึ้นบ้านก็ได้
เพสรานี่เอง
ฮะ
ก็
เป็นไงลองหกปีส่งวะ
อืมเป็นนี่อ่ะ เดี๋ยวเข้าใจ
แต่ยอมรับถ้าเพอ
กาแฟมาไงพรำซอง เป็นไอ้จะด่าน้อยเป็น
จำเอ้ยน้องไงสมองก็ลองลองจำนะน้ำบ้านตะ
กินยุบยโต
อืม
คินนะ
กินโฮม
อมคินเออคินอม
จำบ้านเองไงยัง
ยัง
จะดักน้ำเกลือไปว่า
ไงน้องจำโอ้ยมันบานผมยืน
ไหนน่ะในเสรน
เต้น้องน้องทาตุ้ม
แจ้งค่ะดักน้ำเฮ้ยตัวน่าจะเส้นเลือดสมองตีบด้วยเบาหวานเนาะเบาหวาน
อืม
เมื่อวานเราปรำรวย
ใช่ไหม
ยังก็พุดลงหำน่าเนยโอ้ย
อืม แล้ว
รำรวยได้เนี่ย
โอเค
จนโจรร่วมแพทย์บัน ก็เด้ง
จ้าตะบัน เด้ง
ห้ากระเด้า
เนี่ย
มาเรามาหักกระเด้า
ในเกิดมันเคยตรวจสุขภาพพอง
รูดถ้าตรูดช่วงประจำปีรูดไหน
ตะคิน
มันก็อยาก
มีจรันแต่ยายยายยายก็เต้า แต่องอมโปรนะเกิดมันเคยสนใจเต้
รูดให้គេថាគេឃើញ
เดี๋ยวเลิกบุกขึ้นดิ ยังเกิดมันเป็นเนาะ
น้ำน้ำไม่มีน้ำ
กึ่งบางกึ่งร้าน กึ่งร้านห้าห้าสิบห้าสิบ
เมนอืม
ใบกระบาล
บางบางกินแล้วแต่ล้าง
ให้ไปดู
ไม่อยากแช่ไว้นาน
ในกระดูล
ดูจาก
อมกึ่งร้านเออ
โอเคให้เขาเก็บเองนั้นล้างให้สะอาดแล้ว
แน่
มันน้ำเมี่ยมต่อตื่นหัวต่อกุ้ยลูกห่อกี่จ้องเถอะต่อตื่นแต่มัน
อม
อ๋อเหรอ อืมเคล็ดลับของเขาเนาะ <laughs> เก่งมากเลย โอ้ยเหยียบ
เป้าไปตก
อืม
บ้านเจ๊น้อง
เทมที่เมียน
cái này nó miệng
ดำตะปอยดำก็ยิงโกด
<laughs> อ้อยตะบันอ้อยตะบันจอ
ก็ดีใจอีกแล้วได้เกี่ยวข้าว ดีใจทั้งเดือนเลยเดือนนี้
บ้านเกี้ยวเหรอ
ฮะ
จะโรดเลยนะ
เขารากินเกี้ยวเกี่ยวหมด เอ้ยอันใหญ่เจ๊อันเธอคลิปอันพูดงั้นไม่เอาเราอัน เออไม่เป็นอะไร ดีใจอีกแล้วน้องก็อันดีใจกันบานโจรแน่ดีแต่ห้างหันโคตรเรื่องกันห้างเต้า
เออ
เร็วไทยดีใจจนเรื่องเนี้ยดีใจ มานี่เรื่องนี้มันก็ทำมันดีใจดีใจแต่เรื่องนี้แหละเจ๊มันก็ต้องถ่ายเจ้า
<laughs>
เอาเอาราคา
เออเออ
เงินโพดที่กินบานโพดเนาะ
ดีใจที่ไม่โพด
อ๋อเนาะ
อันนี้อันนี้อันนี้ก็สร้างคลิป
กินโร
จิลตะจีนี่ ก็เลยตกเลยอดละปีจะ
เทศจริงบอกเขาเทศตอนกี่โมงเทศตอนกี่โมง
ตะปียกโอ้ยค่ะ
บอก อ๋อ
ต้องล้าง
อ๋อ บอก
เนาะเขาดีใจรอบสองรอบสามเขาได้เกี่ยวอีกไง
ต้องต้องเช็ดให้แห้งเนาะ
ต้องล้าง
เพราะไม่งั้นมันจะชื้นมันจะเป็นไอ้
เพิ่งจะได้เกี่ยวอีก
เออราบันเปียก
นอนนี่จวนตะมือซูนนะกินบ้านคราราโมติฟอง นี่นุ่มเต็กนี่นุ่มเต็กนะ
ใหญ่ๆสิ
เวียมัด
ใหญ่
โดโหโดโดเกี่ยว ที่เดิมนะช่วงพลีงมีพลีงเนานะ ดักตั้งกรึก
เตกระตุก ยาอะไรรุ่ง
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ปะเธอตามกี
โอ้ยตกลงจะนึ่งกี่กระติก
ยืนโยสู้คอน
นึ่งกี่กระติกเนี่ย
โยสู้คอน
ฮะ
โยความลื่น
สี่กติ อันนี้
โอ้ยนี่ข้าวงามมากเลยอ่ะ โอ้ยดูสิข้าวสีสวยหมดเลยเนาะ อืม
វាធ្វើស្មង
จะมาเทใช่ไหม
ជួយអីក៏មិនជួយ
ស៊ីដេកហើយ សប្ងៃ
เทไปเลย
តែស្រូវខ្ញុំគឺកៅ
เดี๋ยวแป๊บนึงเท
អី
អុយ ត្នាំស៊ីតែឯងណា
เรียบร้อย
ធ្វើ ស៊ី ឯង
ណាក៏ ធ្វើតែ មិនអុយគេធ្វើស៊ី
ต้องเทต้องเอาไม้ให้ไล่ไอ
ធ្វើរូបញ៉ៃ បង
ไอมันออกให้หมด
ចា ចឹងអញមិនត្រូវចិត្ត គេក៏យកតែគេបាទ
อ๋อ อ๋อขนุน
ខ្លួនឯង អើយខូ
ไม่ดัดซ้อมได้
ឃើញ ចិនចិន
อ๋อ
លេងចិនស្ល
อืม มาแล้วบอก เอาแล้วตะเพียนไม่มาเหรอ
មានមាន
ใส่จะไปแต่เจ้าบัญชี
ទេបាទ
อันนี้อันนี้หน่อไม้กิมซุงเนาะ ใช่กิมซุงเหลือหน้านี้น่ะ
คุณชวนเอามา
อ๋อ
ยวน
เอาเม็ดออกมาเหรอเอาเม็ดออกบอก
จ้า
ចា
อ๋อ เออใส่แกงขนุนอร่อยตัว
ចតនេះเราខ្ញុំណាចតនេះផ្ទះបងគឿត
ไม่จอดตื่นเนาะ
ហើយខ្ញុំថាចូលទៅណាវា
นี่
เขาต้องเจอ
ช่วย จ้า จ้าเนาะ
เก่งมากเลยดูไม่กลัวโดนมือ
แต่เพลงรอ
ขนุนลูกไปเลยขนุนหนังไม่ใช่ขนุนหนังบอก
ในใบสรับ
ขนุนใบสระแม่น่ะขนุนหนังนั่นแหละ
นี่นะ
เออ
ด้านเกิดนั่นมัน
โอ้
ก็มีมวน
หน้าตราตรา
เราไปดิ
แม่
เพื่อสมานเบส
อืม โอ้ยยางเยอะมากเลย
ดีใจอีกแล้วเรื่องกินข้าวได้กินดีใจที่เราเบื่อ ติดบาท
เก็บ
เรื่อง
ต้องปอกเปลือกออกแล้วก็ มาหั่นเป็นชิ้นนำไปแกง
ฉันน่ากินดีใจได้เลยไงแต่
เคย
ไป
บุกคน
โอ้ยถ้าถ้าเข้าไปทำไอ้
เวีย
ซุปหน่อไม้ซุปไอ้เนี่ยไม่ได้บอกซุปซุปขนุนเนาะ
รายได้ของเขา
อืมหน่อไม้กิมซุง เนื้อเยอะมากเลย
แต่โดยโดยบาทอัปโหลดตัวปีนมาแต่กลื่น
โห
หน้ามี
ตัวนึง
โอ้น้อยโน่ใหญ่
กี่เป็น
เด็กลูกกันจิกะจี
เอ็น
เราตั้งละเอียดเลย
โคลปักโลนี่บ่
ดีหน่อไม้อร่อยมากเมื่อกี้กินอร่อยอร่อย
เจ้าพระเจ้าน่ะ
กินแกงแกงกับกระดูกไอ้แกงกับหมูเมื่อกี้นะอร่อย
បាន ដល់ จากสนาม
យើង บ่បាន
จริงง่าย
บิน
ធ្វើ
มันยมรีมุบอกคนมัดมัดลงกระเตือน เนาเนา ยองมูนเนี่ย จงบัน
อันนี้อันนี้
เมื่อกี้น่ะ
โซนตีโยโยนองรวมกับ
อืม ปอกเปลือก เก่งมากดูสิไม่โดนนิ้วเลย
ทางยัวอาเสรនោះថាណានេះវានង ស្រីមែនណា
เรียกใจเนี่ย
เอาถ้าเม็ดแดงเยอะเขาเยอะตื้นถ้าเม็ดแดงเยอะเขาไม่เอาเหรอ
ลอง
เขาก็เอาแต่เขาติไงพี่
โอ้ยได้ ก็ได้
ก็หักไหม
มาหน้าคลายตุลุกิมันจะกันเที่ยงอยู่ตุลุกิเก็ตมือเนาะ
เหรอ อ้าว
ก็ได้
អូបើ ច្រើនហើយ តាគីងទេ
เลยดวง
อ๋อ
បង
บอก
แต่พี่เตะขาเต้
มันก็หักตะบี้ตะบันหักละสิงั้นอ่ะบอกโอ้ย
ของของเราแต่เขาเป็นคน
เตะที่บ้านหลังสิบสองบาท
อือหือ
เตะปกติเรา
เนื้อดีมากเลยดูสิ
คูณไงตีแต่เสือตัวมื่นเซล
เนาะอุ้ยเนื้อหน้าหน้าหวานเนาะ
คูณไงตีอมเออ
อืม
แม่ก็โดยตะบันมันโกรยมา
เวลจีเวลจีแกมานี่ เลยใหญ่แต่
กี่บาทนะ
สิบสี่บาท
ไอ้ยาวไปขายมันได้สิบสองบาทห้าสิบ
โหก็เยอะสิงั้นอ่ะ อ๋อแล้ว
ไม่เป็นช่วงที่ เขาไม่ค่อยเอาไปขายแล้วไงเป็นช่วงที่
ซน
เขาตากไว้
ยง
เก็บไว้ไง ช่วงแรกๆมันก็ได้อยู่มันก็
គេល្អហើយតវៃគេថា
เริ่มลดราคา
អូយបដិញយកបដិញយកតនិញទុហើយ
ตากเก็บเข้าแล้วเขาก็
เลยอยู่เส้น
ចាំមើលឲ្យបដិញយក
ข้าวเข้าไปขายไง
อ๋อ
តនិញទុហើយ
ไม่นะต้มเย่บ่
อ่ะไอที่ถาดละสิบห้าบาทเหรอโอ้
ចា
ราคาดีเท
แต่มันได้ข้าว
គីម៉ូតា
กรัมมันได้ด้วย
សៅអាទិត្យមកលេងចង់មកលេងមកលេង
เลยได้สิบห้าบาท
อืม
คนคนเด้งโยโจโน
បានគុណគ្រូអើមកបានសពយ៉ាងនោះในในយភៀនក្រែ
ขนุน
ទៅលោកជីកអុយ
น่ากินจริงๆเลย
បានក៏យកទៅ
เอาไปแกงเอาไปทำซุปก็ได้อร่อย
ទៅច្រឡងយើង
จิ้มน้ำพริกก็ได้ต้มจิ้มกับปลาร้าอร่อย
ទៅគីអ៊ីលថា
จ้าบาง
នេះបាក់បាក់ភេទទេបាក់ភេទទេ
โลละร้อย
ដេញបនថ្មីហើយបងភេទយើង។